วันนี้นะคะทุกคนวันนี้เรามีวิดีโอแบบนี้มาให้ทุกคนดูแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่พวกเราอ่ะจะดูวิดีโอนี้ใครที่ยังไม่กดติดตามชิคกี้พายอยากกดตรงนี้นะแล้วอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนแล้วช่องหลักของชิคกี้พายคือช่องนี้นะคะอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ดูความน่ารักของลูกๆชิคกี้พายด้วยนะคะโอเคค่ะทุกคนวันนี้เขาบอกว่าอันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นยังไงอ่ะงั้นอ่ะทุกคนอย่าลืมดูให้จบนะใครดูไม่จบอ่ะขอให้สอบตกแล้วไม่มีคนรักนะ ลงมาในใต้บันไดเฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนเขาไม่ค่อยสมประกอบอ่ะหรือว่ามันจะมีสิงร่างอยู่ในมันดูสิแขนมันแบบแม่นาคอ่ะดูดิ เขาบอกว่าไม่อยากจะเห็นอะไรแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะแสดงว่าผู้หญิงคนนี้คือแบบมันจะต้องมีอะไรสิงอยู่ในร่างของเขาแน่ๆ หรือว่าเป็นพวกผีปอบปอบดิบๆเนี้ยดูดิ มันจะต้องใช่ กระสือเป็นๆหรือเปล่า ดูดิ มันเดินแบบ เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว มันคืออะไรกันแน่ แต่จู่ๆมันก็ทำท่าทางประหลาดอ่ะ เรื่องแบบเฮ้ย อะไรอ่ะ นี่จับได้จากกล้องวงจรเลยนะ มันเหมือนมีวิญญาณตัวสีขาวคล้ายๆกับคนเดิน แต่มันคืออะไรอ่ะมองอีกทีนึงคือแบบไม่มีอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยขนลุกอ่ะ เฮ้ย นี่หรือเปล่าที่ว่าเป็นหมาแต่ท่าทางมันเหมือนคนอ่ะ โอ้ my god มันจะทำอะไรหรือเปล่า เฮ้ย นี่หรือเปล่าที่บอกว่ามีอะไรบางอย่างอ่ะเกิดขึ้นกับหมาของเขาแต่หมาเขาแบบประหลาดอ่ะ หรือว่าผู้หญิงคนนี้ก็แบบจิตไม่ปกติดูดิ โอ้ my god เฮ้ย เหลือแต่ซาก แล้วใครกินมันอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้ว ในเมื่อเฮ้ย เป็นไงเฮ้ยจู่ๆโซฟาก็เลื่อนจู่ๆโต๊ะก็ โดนเขวี้ยง เฮ้ย ดูดิ มันมีการขยับเขยื้อน ขยับสี่มุมเลยนะทุกคน แต่อย่างอื่นอะไม่ขยับ เกิดอะไรขึ้น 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 อันนี้ในป่าอย่าบอกนะว่าป่าช้า ดูดิ เฮ้ย ใครบอกมา หลุมอ่ะ ดูดิ เฮ้ยขนลุกมากขนลุกมาก นี่ถ้าเป็นป่าช้าจริงๆอ่ะ หรือว่า อีกแบบหนึ่งคนแบบ คือเขาขอความช่วยเหลือเขาไม่อยาก เฮ้ย เฮ้ยอันนี้น่ากลัวมากอ่ะบ้านร้างแล้วแบบอุ้ย หรือว่ามันจะเป็นแค่บ้านผีสิง น่ากลัวมากอ่ะนี่ไม่กล้าดูอ่ะ แต่มันโยกนะ มันเหมือนกับกล่อมโลกอยู่อ่ะดูดิ เฮ้ย ทุกคนใครกลัวมั่งอ่ะตอนนี้คือแบบชี้ไปขนลุกมากทุกคนคิดยังไงอ่ะ อันนี้มันน่าจะใช่คนที่แบบ นั่งแล้วก็แบบคือเสียชีวิตแบบนั้นน่ะเหรอ แล้วในนั้นอ่ะก็ไม่มีใครเข้ามาแบบเป็นสิบสิบปีอ่ะ ดูดิ แต่มันบ้านมันเก่ามากเลยนะ มันเหมือนผุพังแบบเฮ้ย ขนลุก อันนี้อยู่ในบ้านแล้วจะเดินออกไปกลางคืนคงหิวน้ำแหละไม่งั้นปวดฉี่อ่ะ เปิดอีกทีไม่มี ไม่ใช่อ่ะมันต้องไม่ใช่แต่พอปิดแล้วอ่ะมันมาอยู่ข้างหน้า อันนี้แบบชัดเลย อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่ามันเข้ามา แล้วไฟก็เปิด หมายความว่าไงอ่ะ มันจะมีอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรอะเธอเห็นอะไรไหมอะ
เหมือนมีอะไรจะโผล่ตรงนั้นน่ะ ดูนะดู ช้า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 เฮ้ย แต่มันแวบเดียวอะ แล้วนี่คือ
ทำไมเขาต้องปิดหน้าปิดตาด้วย
กล้อง ก็เขาเบลอหน้าไว้ไงเพื่อที่แบบเขาจะได้ไม่อันนี้แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นขับรถไปเฉยๆขับรถไปขับคนเดียว แล้วไม่ได้จอดแล้วมันก็มีผู้โดยสาร
เลยเมื่อกี้มันไม่มีอะ
ก็เขาขับคนเดียวอะแล้วแบบไปเลยอะ
โอ้ยผู้หญิงใช่ไหมมันหายไปแล้วอะเธอต้องระวังนะขับรถกลางค่ำคืนคนเดียวอะเดี๋ยวมาเป็น
ฉันไม่เคยดูกระจกเลยฉันดูแต่ข้างหน้าคือแบบระวังอย่างเดียวคือแบบถ้าข้างหน้าชนอะไม่เป็นไรแต่ข้างหลังอะฉันไม่ดู
เออ มันผีญี่ปุ่น อันนี้นะ
อะไรอะ
โต๊ะทีวีเดี๋ยวมันหน้าใครอยู่ตรงนั้น
ใช่เหรอ
เอ้ยนั่นไงเธอ
เหมือนเด็กอะ
เอ้ยไม่เด็กเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดู
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไปดูเฮ้ยแล้วก็ไม่มีอะ
เออ
หายไปไหนอะ ดูอีกทีนะดูอีกทีนึงเนี่ยหน้าเด็กตรงวงกลมสีแดงนะ
เฮ้ย
อ่ะเด็กน้อยผู้หญิงก็เล่นอยู่แล้วมีตุ๊กตาเอ้ยแล้วตัวนั้นคือตุ๊กตาเฮ้ย
โอ้ยมันขยับเลยเฮ้ย
อีกตัวนึงมาไปแล้วว่ะ โธ่ฉันจะไม่ให้เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย กลางคืนด้วยนะเบเบ้ โธ่
หัวใช่ไหมหรือว่าวิก
หรือว่าคนวะ
อุ้ย
เอ้าหายไปไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ my god
อันนี้น่ากลัวจริง
อันนี้น่ากลัวยิ่งกว่าเบเบ้อีกอะเด้อ
ใช
ขนลุ่กอะเธอแต่ เฮ้ยนี่ในห้องน้ำเขาบอกว่าใครที่
มันหายเข้าไปในห้องน้ำเหรอ
หวีผมหรือว่าเข้าห้องน้ำกลางคืนมันมักจะมีอะไรโผล่มาตรงกระจก
นี้
อะไรอะพื้นมันแฉะเฮ้ยมันเป็นท่อระบายน้ำท่อเก็บเอือเฮ้ยมันไม่รู้
ถนนไหม เห็นไหม
ว้าวเธอ
อะไรอยู่ข้างในนั้นใช่ไหม
มันมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ อ่ะมาอันนี้คืออะไร
ฉันเห็นตรงนั้นขยับ โอ้ยมันหน้าคนเหรอโอ้ตัวใหญ่มากเลยอะ
เฮ้ย คือแบบหน้าขาวแบบตาโบอะ
ใช่ คือดำดำโบโบอะเธอยืนดำดำเลยอะ
สงสัยเขาจะมาแกล้งกันใช่วงกลมสีแดงอะเอ้า
อืมดำเป็นตอตะโกนเลยทุกคน
แล้วไม่ดิ้นมาดิ้นปะตวงอย่างสักอย่างเลยกะฮะว้า
เออ มันหาย
อ่ะมาเปิดไฟเปิด
มัน
ไว้ ไม่มีอะไรสักอย่าง
เขาบอกว่าห้ามกรีดด้วย
มันว่าไงอะมันเป็นอะไรอะ
ลาท้าผ
เบเบ้เธอกล้าไหมอะทุกคนนี่กล้าออกไปหรือเปล่ากลางคืนอะ
ี ถ้าเธอไปฉันก็ไปอะ
อุ้ยฉันไม่ไป จะ ดังกว่าฉันทำไมล่ะ
ฉันตกใจ
โอ้ my god คือแบบโคตรขนลุกเลยอะจู่ๆก็มีผู้หญิงแบบไม่มีหน้า
ใช่
แต่มันมืดนะแล้วมีฟักทองอะอะไรที่มันเกี่ยวกับฟักทองก็คือฮาโลวีนอะ
อย่าบอกนะฮาโลวีนไหม เออ
ไม่งั้นก็ ทำฟักทองสังขยา
เออ คนลุกแต่ตัวจามโอ้ยตายแล้ว
เบเบ้เธอจะกินได้อย่างล่ะฉันก็กลัวมันโผล่จู่ๆมันก็โผล่มาเลยอะ
ใช่
คือแบบเฮ้ย ว้า เฮ้ยฉันไม่กล้าดูอ่ะเธอแล้วคือแบบเหมือนมันน่าจะเป็นผู้หญิงอะเหมือนใส่ชุดคลุมแบบสีขาวเงี้ย
ฉันก็ปิดก่อน ใช่เธอ เหมือนเขา
ยังเป็นชุดคลุม ดูเอ้าจู่ๆประตูมันก็เปิดใครอะ
ใครอะ
แฟนเขาแกล้งหรือเปล่า
นั่นสิ แต่ตาเขาโตมากเลย
อันนี้มันจะต้องแบบไม่เห็นอะอันนี้
อันนี้ล่ะ
เฮ้ย
บ้าน เดี๋ยวนะ
อะไรอะ เฮ้ยมันเหมือนกับผีผู้หญิงแล้วมันแบบ
โอ๊ย ใช่
เนี่ย
มันยืนมองอะเธอดำๆชุดดำๆเห็นใช่ไหม
เธอน่ากลัวมากอะ
โอ๊ย
โอ้ my god
นี่เห็นไหมผู้หญิงมันยืนมองอะ
แต่เหมือนมันไม่มีหน้าป่ะแต่ว่ามันทำไมมันนิ่งอยู่ตลอดเวลา
ใช่ คือมันยืนจ้องอย่างนี้เลยเธอ
ว้าว ข้างบนเหมือนจะมีอะไรไหม
ฉันตกใจเธอนี่แหละ
จะเจออะไรไหมอะ เธอฉันเสียวสันหลังมากเลยอะตอนนี้เสียวเป็นแบบขนลุกแบบโอ้จะเจออะไรไหมอะนี่มันตึกร้างต้องเป็นแบบพวกแบบคุกร้างแน่ๆเลยอะเธอดูสิเฮ้ยอย่าบอกนะ
โคตรฉันลุก ใช่ โอ้นั่นสิ เดี๋ยวนะ สุดทาง
คืออะไรอะใครอะ
มันเห็น
มันเห็นใครอะ
นั่นสิโอ้
เดี๋ยวก่อน คือฉันไม่เห็นอะ
ฉันบอกนะผีชุดขาวอีกอ่ะ
แต่ตอนแรกฉันไม่เห็นนะดู
ไม่ขาวมันดำ
โอ้มันเหมือนมีคนพูดจะแบบว่าเงี้ยแต่เหมือนกับ
อุ้ยมันเงียงหัวอย่างเงี้ย โอ้มันหายไปแล้ว
ภาพที่สะท้อนผ่านจากแบบส่องไฟฉายอะ
ใช่
มันไม่ได้เหมือนกับเป็นเงาคน
เออนั่นสิ ป่ากล้วยป่ากล้วย
เนี่ย ปากกล้วยนี่แบบ
หน้าขาว
ผีตานีเธอดูสิตามันโบ๋ๆอ่ะ
ใช่อุ้ยหน้าขาวมากเลยอะเธอ
นี่ทุกคนยังเชื่อเรื่องผีตานีหรือเปล่าวะนี่ถ้าใครยังเชื่อแล้วก็แบบมีเรื่องเล่าที่สนุกสนุกอ่ะทิ้งลิงก์หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะเฮ้ยเธอฉันเคยได้ยินนะแบบผีตานีมันจะอยู่ที่ต้นกล้วยอ่ะ
อุ้ย ใช่ ใช่เธอมันจะนุ่งผ้าสบายสีเขียวเป็นลายใบกล้วยอะเธอ
เฮ้ย
เฮ้ยขนลุก
อะไรอะเบเบ
วันที่ฝนตก
้ ไหลลงที่หน้าผาก
อะไรอะ หน้าคนหรือเปล่าเธอ
ใช่ฉันดูเหมือนแบบเหมือนเขาจุดเทียนแล้วมันมีอะไรอะทุกคนลุก
อะไรไง แต่ตอนเนี้ยเห็นแค่หน้า
เธอมันโผล่หัวมาทุกคนสังเกตดูดิมันโผล่มาตอนนั้น
เดี๋ยวนะโอ๊ย
ฉันขนลุกมากเลยอะ
ตามันเรืองแสงอะเธอเหมือนตาแมวไหม
กลางคืนไงเหมือนกับเขาใช่มันเป็นตาคนนั่นแหละเวลาเราส่องด้วยไฟที่แบบว่าเป็นไฟอินฟราเรดมันจะเห็นเป็นสีขาวไม่งั้นก็สีแดงอะ
อ๋อส่องไฟไปแล้วมัน สะท้อนกลับใช่ไหม
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
นี่ดูดิ แล้วเหมือนมีคนอยู่ตรงนั้นอ่ะเห็นมือไหม
ฉันเห็น เห็นมือนิ้ว
นิ้วมันแบบ
คือไม่ใช่นิ้วเด็กแล้วเธอ
สองข้างอ่ะ
สองข้างเลยนะ
หายไปแล้ว
แล้วเขา
แต่ด้านล่างอ่ะมันแค่เล็กนิดเดียวคือเราไม่เห็นอะไรแล้วมือมันจะอยู่ในนั้นได้ยังไงอ่ะ น่ะ
เอ้ยในวงกลมวงกลม เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ดูดิ
ดูดิ นิ้วมันจะโผล่ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
งงอ่ะ น่ากลัวแต่เหมือนมันมีตาด้วยนะทุกคน
มีตาด้วยที่เขาชี้เมื่อกี้
ใหญ่ พอสมควรเฮ้ยวึบเดียวนะวึบแล้วก็หายไปอ่ะ
กางเต็นท์ในป่าเหรอ
เหมือนกำลังจะจุดไฟ
เฮ้ย อะไรตัวแดงๆอ่ะ
เหมือนมีคนใส่เสื้อแดงอ่ะเดินไปแล้วก็แบบแต่แค่แวบเดียวเองอ่ะแล้วก็หายอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ขนคิงลุกเลยเจ้า
ตัวเขาแดงหมดเลยอ่ะ
เหมือนเดินแบบกระเพกกระเพกอ่ะ ดูดิ
ดูเขาเห่า
อย่านะเหมือนแบบอย่านะ
เฮ้ย
ก็ต้องวิ่งหนีสุดท้ายก็ต้องวิ่งหนี
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยมีข่าวด้วย
แล้วทำไมกลายเป็นตัวนั้นอ่ะเฮ้ยทำไมหลายตัว
เอ้า เฮ้ยหลายตัวเลย
เดี๋ยวก่อนนะนี่เฟกหรือเปล่า แต่มันน่ากลัวมากเลยนะในป่าด้วยนะ
ใช่
ดึกๆแบบเนี้ยไม่ควรจะอ้าย
โอ้ดูดิ
เฮ้ยเอาจริงนะ เฮ้ย ขนลุกอะ ดูดิแล้วปากมันแบบเหมือนสัตว์อะไรก็ไม่รู้อะ
ใช่ ดูตัวนี้ดิ ตาแดง หน้าแดง
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะมีคนโทรมาไม่เป็นไรดูต่อ
ผมสวย
ฮัลโหลผมสวยฉันกำลังดูวิดีโออยู่อ่ะมันขนลุกมากเลยอ่ะ
ใช่ มันน่ากลัวมากเลยนะ
พอแล้วพอแล้ว
เธอดูสิคนเนี้ยเขากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วไฟดับ โอ้ยฉันก็กลัว
ร้องไปด้วยนั่งไปด้วย
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มัน โอ้ยฉันไม่กล้าดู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  โอ๊ย หมดหรือยังหมดหรือยัง
หมดแล้วใครกล้าดูบ้าง ผู้หญิงคนนั้น
เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ
อุ๊ย
เดี๋ยวนะ
รถ อุ๊ย ไม่อยากจะคิดเลยอะถ้ารถหลบไม่ทันอะ
มันไม่ใช่คนนะสิ แต่กล้องหลัง คันหลังอ่ะมันบันทึกภาพไว้ได้อ่ะอุ้ยแต่ชัดเจนมากกว่าคนอ่ะ
แล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เขาบอกห้ามกรีดแล้วฉันนี่คือกรีดคือแบบขึ้นมาแบบโอ๊ยกระจกฉันโอ๊ยกลัวมาก
ฉันกรี๊ดไปแล้ว
เดี๋ยวนะ บ้านร้างหรือเปล่าอ่ะ
น่าจะใช่ อะไรอะ อะไรอะ
นั่นสิ
เขามองกลมแล้วเขาเห็นอะไรล่ะ
ซูมได้ไหมอะซูมให้หน่อย ในวงกลม
อ๋อคือหน้า
เอานะ
แต่คือมันไม่ได้แบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เห็นใช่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 
นั่นไงนั่นไงโอ๊ยโอ๊ย มันเหมือนผีญี่ปุ่นที่ไปเที่ยวอินเดีย
ฮะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นออฟฟิศเก่า
เออใช่ใช่
เป็นไปได้ที่เป็นแบบออฟฟิศเก่า ก็เหมือนแบบโดนถล่มเอ้ยตัวอะไรอะ
ไหนอะ
อยู่ในห้องอะ เมื่อกี้อะ
มันหายไปแล้วเหรอ
ใช่เมื่อกี้มันมีคนยืนอยู่ในห้องนี้นี่ไงเห็นไหม
โอ้ย
แต่มันเหมือนคนอยู่
เออเหมือน
อันนี้อาจจะเฟกไปได้
ใช
ไม่อยู่ตรงนี้แล้วอันนี้คืออะไรสวนเหมือนสวนน้ำนะ
่
feel เหมือน
บ้านเขาหรือเปล่า
นี่แต่คือสามันเป็นอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยผู้ใดผู้ใดอ่ะ
ตกใจหมดเลย
ต่างดาวดู
ใช่
อุ้ยคอยาวๆหัวกลมๆแขนยาวๆขายาว ล่ะ
ว้านี่ไงวิน
บ้านร้างเอ้ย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 
ใช่
เอ้ย
เฮ้ยแต่มันจ้องแบบ
เฮ้ยมันยืนจ้องเขม็งเลยอะ
มันยืนจ้องเลยอ่ะใช่เฮ้ยขนลุกอันนี้ขนลุกจริงๆอันนี้ขนลุกจริงๆแล้วซูมแบบ
โอ้โหโอ้โห โอ้ย
เฮ้ย อะไรแบบ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ อีกรอบหนึ่งได้ไหมอะ
เฮ้ยหัว โผล่ ไม่แต่เมื่อกี้ มันมีสองอย่างก็คือมันเป็นผีจริงๆกับมันไม่ใช่ผีเพราะว่าจังหวะที่เขาดึงม่านแล้วมันแบบมันมีจังหวะหลบอะ
เออ ใช่อาจจะฟุบลงไปข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่ ทุกคนคิดว่ามันคือแบบเรื่องจริงปะ หรือแบบ
คอมเมนต์ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่อะไรอะ
เฮ้ย
บ้านร้างใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยแต่มันแบบดูดิกุญแจแบบอย่างเก่าเลยทุกคนแล้วแบบ ลูกกรงนี่เฮ้
เอ้ยมองออกไปถ้าเกิดว่าเจออะไรที่แบบ
ย เฮ้ยมันเป็นในบ้านอันนี้คือเขาอยู่ข้างนอกบ้าน
แล้วถ่าย
อะไรอะอะไรอะ
เธอหัวคน
ฮะ
ทุกคนคะเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่มันเหมือนคนแก่ปะ
ใช่ผมมันแก่
ขนลุกขนลุกอ่ะเฮ้ยแต่เหมือนเป็นแบบเป็น feel เหมือนแบบคนเร่ร่อนอะ
ใช่
สำรวจในบ้านร้าง
โอ้มืดมากอ่ะโอ้ยน่ากลัว
อุ้ยแต่คือแบบเมืองนอกเขาชอบมีบ้านแบบอย่างนี้เนาะ
เฮ้ยเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าคนผนัง
อะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่เขาปีนเข้ามาผนังนี่ใช่เหรอใช่ไหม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 
เห็นไหม ใช่ ทำไมปีนทะลุออกมาได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเอาสวย
อะไรก็ไม่รู้แมลงบินผ่านกล้องไม่ใช่มันมีตัวขาวๆไงอยู่ไกลๆอ่ะ
ไม่ใช่
อี อันนี้คืออะไรภาษาอะไรเนี่ย
เหมือนบ้าน ไม่รู้อะแต่ว่าเหมือนบ้านรกจังเลยอะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเอ้าไม่ใช่
เฮ้ยมันมีคน
เป็นเงาเขาถ่าย
ใช่ อะไรอะ
อยู่ไหนอะ เฮ้ยนี่อะไรอะ
มามาเกา
ว้าย
อะไร
มีดกระเด็นออกมาแบบ
โดนดึงเปล่า
ไม่รู้สิ แต่ไม่มีเชือกนะ
ไม่มันอาจจะเป็นเอ็นไงทุกคนคิดว่ามันมีคนดึงหรือว่าแบบไม่มีคนดึง
อะไรอยู่ในนั้นอ่ะ เขาไปทำไม แบบพวกเราเอ้า อะไรอ่ะ ทำไมจู่ๆแบบกลิ้งลงไปแบบเสียสติแบบนั้นล่ะคือแบบสไลด์ลงไปเลยนะ ดูดิ แต่เอาจริงๆนะเราอ่ะอาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่ามันจะต้องมีพวกแบบพลังงานสูงอ่ะ ดึงเขาไปแน่ๆชี้แบบเชื่อแบบนี้เฮ้ยขนลุย เฮ้ย เขาให้ดูที่วงกลมสีแดงเฮ้ย ไม่มีใครแล้วของพวกนั้นอ่ะมันปลิวแล้วตกหล่นไปได้ยังไง ดูนะ ดูนะ เฮ้ยดูดิ คือไม่เห็นอะ ดูดิ น่ากลัวมาก อันนี้คือแบบนอนเฉยแล้วแบบทุกคนดูดิ ตรงลูกศรสีแดงอะ เสียงอะไร เอ้า ก็ตอนแรกไม่มีอะไร เอ้า อ่ะจุดที่3เฮ้ย ตกลงไปเอง มันจะต้องไม่ใช่แผ่นดินไหวสิ เพราะว่าสิ่งอื่นคือแบบมาโยกที่อยู่ข้างหน้ามันไม่ได้เคลื่อนอ่ะเฮ้ยทุกคนเหมือนเด็กมันจะเห็นนะดูดิ เห็นไหม คือมันกอดแม่ใหญ่เลยอะ นั่นอะ มันเหมือนเป็นผมยาวๆอะ ไปดูดิเด็กมันเห็นอะ เฮ้ย ขนลุก เหมือนมีคนมาดูอะ ดูดิอันนี้คือแบบ เฮ้ย ทุกคนไม่รู้แหละคืนนี้ถ้าใครที่นอนคนเดียวอ่ะ ก็ขอให้ฝันดีแล้วกันนะ บ๊ายบาย